ใส่เนื้อไก่ด้วย ไก่อวบๆ
สีสันดู
ชิมดูรสชาติก่อนนะ นี่ ให้หมด ผงนัว ผงนัวหรือเกลือ
<laughs> ดูดีๆ นะคะ
ผงนัว หน่อย จะให้ดูหน้าตาอีกทีหนึ่ง
พักนะ อลังการส้มตำ
ครับเพื่อนๆ นี่ มา อร่อยด้วยกัน ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ